โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark Channe นะครับ วันนี้นะครับทุกคนเราจะพาทุกคนนะครับไป ไปดูเขาลูกหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็เอาตังมาเสียบ เสียบเป็นอ่า คล้ายๆแบบ เป็นแบบเหมือนเหมือนแบบทำบุญอะแต่ว่าเสียบ แต่ว่าสิ่งที่ ทุกคนอาจจะเห็นต่อไปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร มันคือถามจริงเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็อันตรายครับทุกคนดูทางดิ โอ้โห นี่ใช้ GoPro ถ่ายนะ <laughs> GoPro GoPro ไวสิบห้านะครับถ่ายหุย ดูทางเลยทุกคน
หนูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
เดี๋ยวต้องเอ้ยตรงนี้มันลื่น
ไปทางนี้ใช่ไหม ทุกคนดูทางที่แบบมัน ชาวบ้านนี่แบบบอกเลยว่า ชาวบ้านนี่แบบ บอกเลยว่าทางนี้ไม่น่าเข้านะครับสำหรับคนที่จะมาวัดนี้นะครับทุกคนวิแต่แม่ง แต่แม่งแบบ มันแบบมันดูแบบลึกลับยังไงไม่รู้อะ
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
มันดูแบบหวาดระแวงอะทุกคนดูดิ
หนูจำไม่ได้วะ
คนเห็นปะ
ขึ้นทางไหนวะ
ต้องจิตแข็งนะครับถึงจะมาได้ นะครับคน เฮ้ย อันนี้รถใหญ่รถใหญ่มา
โอ๊ย ตกใจหมดเลย
ก็ยังดีนะครับมีมีรถวิ่งอยู่ยังถือว่ามีรถวิ่งอยู่อันนี้ทางเนี่ยเหรอ ทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
เนี่ย
เออลองขึ้นไปดูเดี๋ยว
ขอเทสกันครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับเราต้องขอเจ้าป่าเจ้าเขาก่อน นี่นะครับ เห็นทางเข้าไหมทุกคน ดูป่าดิ
หนูจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวพี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราพยายามหา ทางเข้านะครับ หาทางเข้าวัดไม่เจอครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางป่าเลยนะครับไม่มีบ้านคนเลยนะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะ อันตรายไปขับต่อไป มันเวิ้งไงไม่รู้ดูทุกคนดู เห็นป่ะตรงนู้นเป็นเขาหมดเลยนะ นู่นน่ะเป็นเขาหมดเลย เขาเขาอันเนี้ยมีแต่ป่าหมดเลย แต่เราจะลองขี่ไปข้างหน้าดูนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ช่องพันสองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองขี่ให้ทุกคนพาไปชมว่า วัดล้างเนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้มาประมาณกี่ปีนะ ฮะ
นานแล้ว
ประมาณสิบกว่าปีได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่ตอนนี้เหมือนเรามา คือไม่ได้มาลบหลู่นะทุกคน นี่ไงครับ
เออ
นี่ครับสำนักบ้านโนน จอด
นี่แหละ
คือ เจอแล้วครับทุกคน นี่ฮะ
ชี้ออกมา
นี่เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับทุกคน สำนักสงฆ์ก็ยังมีคนมาเขียน มาอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดู ข้างในนะครับทุกคน ว่า มีอะไรมั่งนะครับ บริเวณเพื่อการอนุรักษ์นะครับอันนี้จะเป็นป้ายนะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ย เหมือนมีคนเอา ศาลพระภูมิมาทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยน่าจะมีพระสงฆ์อยู่เยอะนะครับ ตอนนั้นเป็นเป็ดใช่ไหมที่ว่านู่นน่ะ
เป็ดมันไม่ไม่อยู่ตรงนี้มีอยู่นู่น
มียาวไปถึงนู่นเลยเหรอ ถึงนู่นเลยนะ เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนมาอยู่อยู่ด้วยนะ แต่ว่าคือทุกคน แบบ สัมผัสพลังงานได้เลยว่ามันแบบเหมือนมันมีแต่ว่ากุฏิเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีคนอยู่เนาะ ฮะ เหมือนพวกที่เป็นเป็นแบบเป็นพระเป็นพระสงฆ์เข้ามาปฏิบัติธรรมก็จะมาอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีแล้วใช่ไหม ตรงนี้นะครับถ้าใครอยากให้พี่นะครับ เข้าไปนะครับฝากกดไลค์ subscribe ให้พี่ด้วย นะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมขอ สองพัน ไลค์เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายข้างในให้ดูเลยเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยเรามาถ่ายให้ดูเลยคือเนี่ยทุกคนดูดิ เขาเขียนว่าเป็นเขตอนุรักษ์นะครับตรงนี้เรายังไม่ได้ขออนุญาตใครมา นะครับผม นี่ฮะ ถ้าใครอยากเห็นข้างในนะครับ มันล้างอ่ะทุกคนมาสิบกว่าปีได้แล้วนะครับ มันเป็นสิบกว่าปีแล้วก็มีเอ่อเหมือนจะมีรูปปั้นเป็นที่นั่งของพระสงฆ์ตรงนั้นเราจะถ่ายซูมๆให้ ถ้าทุกคนอยากเห็นรายละเอียดนะครับ ที่มันนะครับ เยอะกว่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วย แล้วมีมีมีเยอะกว่านี้อีก มันจะมีเอ่อมีฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมมีฝั่งนู้นนะครับ เป็นรูปปั้นอีกอะไรก็ไม่รู้ แล้วรูปปั้นพระพุทธรูปอยู่ตรงไหน ที่ว่ามีตังมีอะไร
ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้
อ๋อ ต้องขึ้นไปนะครับ นี่ผมจะให้ดูทางนะทุกคน อันนี้คือล้างมาก ไม่มีคนเดินเลย ไม่มีรอยคนกล้าเข้าเลยนะครับ คลิปนี้ก็มากับแฟนสองคน <laughs> นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นแบบ เหมือนจะสัมผัสอะไรได้สักอย่าง แล้วข้างในมันก็จะเป็น อ่า เป็นจอมปลวกด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าลมแรงๆนะครับ ลมแรงมากนะครับทุกคน ฮะ ตรงนี้ไม่ได้ลบหลู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะครับทุกคน เห็นไหมครับ เป็นฐานเหมือนเป็น เอ่อ เป็นกุมารนะครับ น่าจะใช่ เป็นกุมารนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โห เป็นจอมปลวกแล้วก็มีกุมารด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นกุมารนะครับทุกคน นี่ฮะ แล้วก็เป็นรูปปั้น นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับทุกคน ขออนุญาตถ่ายทำนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์ subscribe พี่ด้วย ถ้าใครอยากเห็นรายละเอียดอะไรเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะมีอะไรที่แบบเยอะมากกว่านี้นะครับ มีอะไรที่เยอะมากกว่านี้ มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ วัดนี้ล้างมาอ่ามากกว่าสิบปีแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถึงอ่าหนึ่งพัน หนึ่งพัน ไลค์นะ พี่จะมาถ่ายรายละเอียดทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็วันนี้ครับเรามาแบบเพื่อมาเช็คอ่ามาดูสถานที่เฉยๆว่ามันน่าถ่ายทำหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้แบบเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ต้องมีอ่าต้องมีคนที่รู้ด้วยนะครับ คือแฟนพูดไว้นะครับว่ามันมีวัดล้างที่นี่นะครับ เราก็เลยมาลองดูนะครับว่ามีจริงหรือเปล่า ผมปรากฏว่ามันมันมันมีจริงนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ยังไม่กล้าเข้าไปถ่ายนะครับ ต้องมาต้องมาอย่างน้อยสักสองสามคนสามคนครับ ตอนนี้ก็ มากับแฟนครับ ไม่ไม่ไม่กล้าเสี่ยงมาเท่าไหร่ อาจจะเกิดแบบตอนนี้ก็สัมผัสแบบพลังงานได้หลายอย่างครับ ไปะกลับ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยคลิปหน้า ถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ผมจะมาอ่า ผมจะมาอ่า <laughs> ผมจะมาถ่ายรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็จะไปพาทุกคนไปดูพระพุทธรูปที่อยู่ข้างบนด้วยที่เขาว่าแปะเงินเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบไว้เยอะๆนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยคลิปหน้า ถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ผมพาทุกคนไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ